มานะครับพี่น้องซีอยู่ประเทศต่างประเทศมากินสุกี้กันนะครับพี่น้องยินดีเสียงเด้อพี่น้องนี่ ทำสุกี้กินพี่น้องสุกี้หมู ทำเองครับพี่น้อง อาศัยกินผักนะพี่น้องนี่อันนี้ก็น้ำจิ้มมานะพี่น้องซื้อมา มาสับ สับพริกสดสับกระเทียมใส่อีกนะครับพี่น้องนี่ นี่ค่ะมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศมากินสุกี้กันค่ะ นี่ค่ะสุกี้หมูครับพี่น้องไม่มีอะไรไม่มีกุ้งไม่มีอะไรเลย มีพวกเห็ดเข็มทองเนี่ยพี่น้องใส่ แล้วก็มี มีกระหล่ำสีม่วงด้วยนะครับพี่น้องนี่ซื้อมาเป็นชุดของมันนะ มีพวกเอ ข้าวโพดอ่อนนะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมีเห็ดเข็มทอง ใส่วุ้นเส้นด้วยนะพี่น้องนี่ อันนี้วุ้นเส้นพี่น้อง มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีมะนาวนะพี่น้องนี่ นี่มะนาวบีบใส่ ไปอย่างนี้ จิ้มมันพี่น้อง จิ้มสุกี้ ใส่ให้กินผักนะพี่น้องเอาหมูใส่ใส่หมูไม่เยอะหรอก อืมยอดพี่น้อง อร่อย อร่อยมากพี่น้อง แล้วก็มาสับกระเทียมสับพริกสดใส่นะพี่น้อง จิ้มสุกี้ มาเด้อพี่น้องกินสุกี้น้ำกันลูกวุ้นเส้นใส่ตั้งเยอะแยะเลยนะพี่น้อง จิ้มอร่อยนะพี่น้อง กินสุกี้นี่ชอบแบบว่า ใส่สับกระเทียมใส่เยอะๆนะพี่น้อง กับพริกสดนะนะ เห็ดเข็มทองด้วยนะพี่น้องนี่ เส้นพี่น้องวุ้นเส้น เนี่ยวุ้นเส้นแซ่บๆ ใส่เองนะพี่น้องแต่ไม่ได้ตัดเลยนะ <laughs> ยาวๆยืดๆอยู่นี่เลย พม่าออกมาพี่น้องมันมืด มาเด้อพี่น้องเอ้ยแสบหลายๆเด้อพี่น้อง กินกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงอีกแล้ว คุณน้ำจิ้มสุกี้ ซื้อมาโขดตรงนี้มาสับกระเทียมใส่เยอะๆเลยนะพี่น้องอืม อร่อยมากพี่น้อง เนี่ยชอบกินผักพี่น้องเลยใส่แบบใส่ผักเยอะๆ ต้องเห็ดเข็มทอง สับพริกสดใส่นะพี่น้องแซ่บ ดึงเส้น ตัดก็ไม่ได้ตัดแล้วพี่น้องเลย <laughs> ยาวๆนี่แหละ จับมาเต็มชามเลย หมู ไม่ได้ไปตลาดจริงมันต้องมีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งมีปลาหมึกนะจะอร่อยกว่านี้เนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิขออนุญาตไปกินก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อนเลยนะคะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะขอให้เดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายทั้งปวงสุขภาพแข็งแรงทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ทุกๆคนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณยายไปกินฟรีก่อนนะคะพี่น้อง